เหลือจะเชื่อครับคุณผู้ชมครับโอ้โหเรียกว่าคลิปนี้มีเรื่องราวน่าติดตามน่าสนใจมากๆนะครับที่เรื่องแรกผมจะขอพูดถึงเรื่องของเจลีกให้เกียรติไทยมากๆนะครับโดยเฉพาะต้นสกัดของสารัชอยู่เย็นที่แมตช์สุดท้ายแมตช์อำลาถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะไม่มีชื่อลงสนามแต่ว่าของที่ระลึกหมดเกลี้ยงครับลดล้างสต็อกงานนี้แฟนญี่ปุ่นก็ตามหากันให้ควักรวมถึงแฟนๆญี่ปุ่นเองครับก็ได้ออกมาตอบชัดว่าต้องการโสมนัสเหมือนตามาโลดแล่นในเวทีเจลีกและก็อีกเรื่องหนึ่งครับเป็นเรื่องที่หัวจะปวดกันเลยทีเดียวเมื่อล่าสุดเควินดีโรมรัมหรือว่าเดอะถอนของเราครับฟิตวันเดียวแต่ว่าล่าสุดก็ถอนตัวเนื่องจากอาการบาดเจ็บโอ้โหก่อนที่จะถอนหนึ่งวันเนี่ยบอกชัดเจนเลยว่าร่างกายของเขาพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สุดท้ายถอนอีกแล้วครับแปดครั้งถึงเก้าซะที่ไหนโดยเหตุผลการถอนของเควินดีโรมรัมทั้งแปดครั้งผมเองก็มีมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับชมกันด้วยมาติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับก่อนจะไปรับอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมก็ยังอยู่กับเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับฟุตบอลไทยของเรานะครับโดยล่าสุดเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีการรายงานตัวแล้วก็ลงฝึกซ้อมแบบฟื้นฟูสภาพร่างกายกันทุกคนซึ่งผู้เล่นที่ถูกเรียกติดมาทั้งยี่สิบสามคนเนี่ยก็มาพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยโดยเฉพาะเควินดีโรมรัมครับที่ถูกเรียกมาติดทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่งแล้วเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ออกมาสัมภาษณ์เหมือนกันนะครับว่าการที่ได้ติดทีมชาติไทยครั้งนี้เขาหมายมั่นปั้นมือว่าจะโชว์ฟอร์มได้ดีที่สุดรวมถึงมีความฟิตเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์และก็อยากเล่นให้กับทีมชาติไทยโอ้โหในตอนนั้นทั้งแฟนบอลของชาวไทยเองแล้วก็โค้ชแล้วก็ผู้เล่นต่างฮือฮากันเลยครับเควินไม่ถอนรวมถึงผมเองนะผมเองก็เชียร์เควินว่าอยากให้เขามาเล่นกับทีมชาติไทยสักครั้งหนึ่งครับเพื่อที่จะดูว่าเขาเป็นตัวแทนของธีราทรได้ไหมซึ่งได้มองจากการเล่นของเจ้าตัวในณเวลานี้เนี่ยโอ้โหแทนธีราทรได้สบายเลยครับเป็นแบ็กไซด์ไดนาโมที่ขึ้นสุดลงสุดมีเกมรับดีมีเกมรุกเด่นซึ่งอิชิเองเขาก็เห็นตรงนี้เหมือนกันนะครับเขาก็มีความหวังว่าการที่เควินติดทีมชาติไทยครั้งนี้แล้วก็ไม่ถอนเนี่ยอยากให้เขาโชว์ฟอร์มได้ดีเพื่อที่จะยืนยันเป็นผู้เล่นตัวหลักแบ็กซ้ายกับทีมชาติไทยของเราในอนาคตให้ได้เป็นไงเลยครับความหวังเนี่ยมีมากมีสูงหรือเปล่าครับแต่ว่าล่าสุดครับโอ้โหเรื่องที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นและมันเกิดขึ้นบ่อยมากๆก็เกิดขึ้นจริงๆเมื่อเควินครับถอนตัวจากทีมชาติไทยชุดนี้อีกแล้วนะครับเพียงวันเดียวฟิตวันเดียวอีกหนึ่งวันถัดมาถอนไปเลยครับหัวจะปวดจริงๆกับสถานการณ์แบบนี้แต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับแกนะคือแกเนี่ยไม่ได้ถอนเพราะว่าไม่อยากเล่นแต่มีการตรวจร่างกายออกมาครับผลก็ปรากฏว่าเควินนั้นมีอาการบาดเจ็บจริงๆครับซึ่งโค้ชอิชิแล้วก็ทีมแพทย์เนี่ยก็เลยพิจารณาให้เควินถอนตัวจากทีมชาติไทยเพราะตรวจพบว่ามีอาการบาดเจ็บและต้องพักยาว หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เลยทีเดียวโดยการบาดเจ็บนี้ครับก็บาดเจ็บมาตั้งแต่ อยู่กับท่าเรือในเกม เอ เอฟ ซี Champions League ที่พบกับเจ้อเจียงที่เพิ่งจบไปหมาดๆที่ท่าเรือนั้นบุกชนะได้สองต่อหนึ่งนะครับในวันที่เจ็ดพฤศจิกายนโดยทางทีมแพทย์เนี่ยก็ได้ประเมินอาการร่วมกับผลตรวจสแกนที่โรงพยาบาลเลยก็พบว่ามีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อสะโพกและก็มีเลือดคลั่งนะครับต้องใช้เวลาพักฟื้นเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ซึ่งมันก็มีความเสี่ยงสูงเลยที่จะบาดเจ็บเพิ่มเติมรุนแรงมากขึ้นถ้าเกิดฝืนให้ลงแข่งขันฝืนให้ลงเล่นมากกว่านี้ก่อนที่โค้ชอิชิเนี่ยตัดสินใจเด็ดขาดเลยครับบอกว่าให้เควินถอนตัวจากทีมชาติไทยชุดนี้เพื่อป้องกันความเสี่ยงและก็ประโยชน์ของตัวนักเตะเองซึ่งนั่นก็ทำให้การถอนตัวของเควินครับถอนตัวเป็นครั้งที่แปดให้กับทีมชาติไทยเราโดยก็มีการเรียกแบ็กซ้ายอย่างวันชัยจารุนงครานนะครับแบ็กซ้ายจากทรูแบงคอกยูไนเต็ดเข้ามาแทนที่ของเควินเจ็บปวดครับเจ็บปวดเลยทั้งที่แบ็กซ้ายของเราเนี่ยกำลังเฟ้นหาแบ็กซ้ายตัวแทนธีราทรให้ได้เควินเนี่ยน่าจะเป็น top top ในตัวผู้เล่นของไทยเราเลยครับแต่เขาก็ต้องถอนเนื่องจากการบาดเจ็บอีกคนนึงนะในทีมชาติไทยของเราชุดนี้ก็ยังมีทิตาธรจากนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นโอกาสของตัวเองแล้วกับการพิสูจน์ครั้งใหญ่เลยเพราะว่าตำแหน่งแบ็กซ้ายมันขาดแคลนเหลือเกินครับแล้วตำแหน่งตัวจริงเนี่ยผมก็ยังคิดว่าเป็นทิตาธรนะที่อาจจะได้ยืนประจำการเป็นตัวหลักเลยครับอาจจะยึดตัวหลักสองเกมเลยก็ได้ซึ่งถ้าเกิดผลงานของเส้นคงวาก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์คนสำคัญเลยครับโดยทิตาธรเนี่ยก็เคยร่วมงานกับโค้ชญี่ปุ่นมาแล้วนั่นก็คือโค้ชอากิระนิชิโนะเป็นสไตล์เดียวกันเลยกับโค้ชอิชิก็รอชมกันต่อไปนะครับกับแบ็กซ้ายของไทยครั้งที่สองครับก็ถอนตัวกับทีมชาติไทยยูยี่สิบสามอีกแล้วเป็นแมตช์อุ่นเครื่องปีเดียวกันปีสองพันสิบเจ็ดนะครับก็ถอนตัวเนื่องจากอาการบาดเจ็บครั้งที่สามครับถอนตัวกับทีมชาติไทยยูยี่สิบสามในชุดเอเชียนเกมนะครับก็ถอนตัวสาเหตุกลับสวีเดนดูแลคุณพ่อที่ป่วยส่วนครั้งที่สี่ครับถอนตัวจากทีมชาติไทยยูยี่สิบสามเหมือนกันในรายการคัดเลือกชิงแชมป์เอเชียปีสองพันสิบเก้าก็มีสาเหตุมาว่าอาการบาดเจ็บคนอะไรจะเจ็บบ่อยขนาดนี้แล้วเจ็บบ่อยเฉพาะทีมชาติด้วยนะครับและครั้งที่ห้าครับก็ถอนตัวจากทีมชาติไทยยูยี่สิบสามอีกเหมือนกันเป็นแมตช์อุ่นเครื่องปีสองพันสิบเก้านะครับก็ให้สาเหตุออกมาว่ามีอาการบาดเจ็บแต่ว่าครั้งนี้มันมีประเด็นก็คือพอถอนตัวจากทีมชาติไทยปั๊บเนี่ยแต่ว่าลงอุ่นเครื่องให้กับสโมสรได้อ่าอันนี้นะครับมันแบบเหมือนเจ้าตัวเนี่ยไม่มีใจเล่นให้กับทีมชาติไทยแล้วก็ไม่อยากติดทีมชาติพอถูกเรียกมาปั๊บถอนทันทีเลยส่วนครั้งที่หกครับก็ยังถอนตัวจากทีมชาติไทยยูยี่สิบสามอีกในชุดการแข่งขันซีเกมปีสองพันสิบเก้าโดยเหตุผลว่ามีอาการบาดเจ็บและครั้งที่เจ็ดครับก็เป็นการถอนตัวจากทีมชาติไทยชุดใหญ่ในเกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ที่พบกับจอร์เจียพบกับเอสโตเนียสาเหตุก็คือว่าทีมชาติไทยไม่เลือกฉันหรอทำไมฉันถึงไม่ติดเพราะมีเหตุผลอะไรนะครับแต่พอติดแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับมีอาการบาดเจ็บเอ่ยหรือว่าเหตุผลต่างๆนานาเนี่ยก็ถาโถมเข้ามาอุตส่าห์ผมเองก็เชียร์แล้วนะลงคลิปเสร็จปั๊บเนี่ยข่าวออกมาเลยครับว่าถอนไปแล้วนะเควินโอ้ยอะไรกันเนี่ย เอามาพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งครับเป็นเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับผู้เล่นไทยของเราในต่างแดนบ้างกับเรื่องราวของสารัชอยู่เย็นถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปต่อกับเรโนฟายามากุชินะครับเนื่องจากสารัชเองก็ต้องการกลับไทยเพราะว่ายังไม่สามารถยึดตัวหลักกับสโมสรในลีกของญี่ปุ่นได้แต่ในแมตช์สุดท้ายของการแข่งขัน เจ ทู ของลีกญี่ปุ่นครับซึ่งในเกมนี้เนี่ยสารัชอยู่เย็นไม่ได้ลงสนามและก็ไม่มีชื่อในเกมนี้ด้วยแต่ผลปรากฏว่าแฟนๆของเรโนฟายามากุชิครับเรียกว่า support ผู้เล่นไทยของเราการอุตลุดเลยให้เกียรติแข้งไทยสุดๆครับเพราะของที่ระลึกของสารัชอยู่เย็นที่ขายอยู่หน้าช็อปขายอยู่หน้าสนามเนี่ยหมดเกลี้ยงสต็อกเลยแฟนญี่ปุ่นเองก็หากันให้ควักครับแต่มันหมดจริงๆซึ่งก็ถือว่าแฟนๆยามากุชิเนี่ยให้เกียรติคนไทยเราสุดๆโดยเกมนั้นครับรีโนฟาเนี่ยเจอกับโยโกฮาม่า เอฟ ซี และผลก็เสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ทำให้จบฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ เรโนฟายามากุชิจบอันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางครับแข่งไป สามสิบแปด ชนะ สิบห้า เสมอ แปด และก็แพ้ไป สิบห้า อันดับหนึ่งที่เลื่อนชั้นก็เป็นซิมิสุเอสพาวครับอดีตต้นสกัดของธีรศิลป์แดงดาที่เก็บไป แปดสิบสอง คะแนนอันดับสองก็เป็นโยโกฮาม่า เอฟ ซี ทีมที่เสมอกับเรโนฟาล่าสุดเลยครับเก็บไป เจ็ดสิบหก คะแนนอันดับสามเป็น วี วี วาเรนนางาซากินะครับเก็บไป เจ็ดสิบห้า คะแนนซึ่งหลังจบแบบนี้สารัชเองก็จะเดินทางกลับมาประเทศไทยและก็มีโอกาสจะถูกเรียกติดทีมชาติไทยเราด้วยในชุดลุยศึกชิงแชมป์อาเซียนในเดือนธันวาคมนี้โดยการกลับมาครั้งนี้ของสารัชไม่ใช่ว่าไม่ประสบความสำเร็จนะครับเรโนฟายามากุชิเนี่ยอยากที่จะดึงตัวสารัชให้อยู่ต่ออีกหนึ่งปีเพราะเริ่มที่จะปรับตัวเข้ากับระบบของทีมได้แล้วแต่ว่าตัวของสารัชเองครับขอไม่ไปต่อเพราะเหมือนอายุอานามตอนนี้ก็ปาเข้าไป สามสิบสาม ปีแล้วปีหน้าก็ สามสิบสี่ อาจจะสู้และก็เบียดตัวจริงกับเรโนฟายามากุชิเนี่ยไม่ได้ก็อย่างที่รู้กันจริงๆนะครับในตำแหน่งกองกลางของญี่ปุ่นเนี่ยถ้าใครจะเบียดโอ้โหมันเบียดยากมากๆนะครับทางในเรื่องของความฟิตที่ผู้เล่นไทยของเราผมเชื่อว่าฟิตไม่เท่าญี่ปุ่นแน่นอนถ้าเกิดเราจะเบียดได้จริงๆเนี่ยก็เป็นเรื่องทักษะความสามารถเรื่องของ movement ในการเล่นการเคลื่อนที่แบบไหนเราจะทำได้การไปกับบอลดีไหมอย่างชนาธิปเนี่ยเล่นสองเท้าไม่ได้หรือทักษะความสามารถไม่ดีเล่นไม่ได้เลยนะครับเพราะความฟิตยังไม่ถึงญี่ปุ่นการจะเบียดแย่งกองกลางของญี่ปุ่นได้เนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากเพราะผู้เล่นส่วนใหญ่ของญี่ปุ่นก็เล่นตำแหน่งกองกลางแล้วเป็นกองกลางไดนาโมครับขึ้นสุดลงสุดวิ่งกันทั้งเกมวิ่งกันทั่วสนามแต่การกลับมาครั้งนี้ของสหรัฐเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลดีต่อทีมชาติไทยเราก็ได้นะครับที่จะทำให้ความสามารถพัฒนายกระดับขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง speed บอลอาจจะเร็วขึ้นการเล่นบอล first touch เนี่ยอาจจะดีขึ้นก็น่าดูน่าติดตามเหมือนกันส่วนอีกคนนึงครับเป็นสุประโชคสารชาติครับที่ตอนนี้ก็ยังมีข่าวลือหนาหูเลยนะสื่อของญี่ปุ่นครับที่บอกว่าซีซั่นหน้าเนี่ยสุประโชคครับอาจจะไม่ได้เล่นให้กับคอนซาโดเลซัปโปโรเนื่องจากตกชั้นแต่ว่าก็มีหลายทีมในเจลีกเนี่ยสนดึงตัวสุประโชคไปร่วมทีมนะครับแต่มีหนึ่งทีมที่สนใจจริงจังยื่นข้อเสนอพูดคุยมาก่อนแล้วนั่นก็คือ นาโกย่าแกรมปัสทีมอันดับเก้าของเจลีกซึ่งอันนี้ไม่ใช่ข่าวลือนะครับแต่ว่านาโกย่าเนี่ยได้พูดคุยกันบ้างแล้วในการดึงตัวสุภโชคก็ถือว่ายังมีเวลาพอสมควรเลยก่อนที่ตลาดจะเปิดได้ตัดสินใจได้พิจารณากันอีกทีนึงว่าจะอยู่เจลีกต่อหรือว่ากลับมาไทยผมเองก็เชียร์ให้อยู่เจลีกต่อนะแต่มันจะติดอยู่เรื่องหนึ่งที่หลายสโมสรเนี่ยยังกังวลอยู่เพราะว่าถ้าเกิดสุภโชคเซ็นปีต่อปีครับอันนี้มันไม่ยากหมดสัญญาก็พร้อมย้ายทีมใหม่ได้เลยแล้วก็เชื่อว่าทีมในเจลีกก็อยากได้ตัวเหมือนกันแต่ว่าสัญญาตอนนี้กับซัปโปโรเนี่ยเหลืออยู่สี่ปีครับนั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดสโมสรไหนอยากจะซื้อตัวสุภโชคจริงๆก็ต้องทุ่มเงินซื้อตัวจากซัปโปโรซึ่งไม่รู้ว่าจะตั้งราคาเท่าไหร่เหมือนที่คาวาซากิฟอนตาเล่ทุ่มเงินซื้อตัวชนาธิป สรงกระสินธ์นั่นแหละครับเกือบหนึ่งร้อยล้านเลยณตอนนี้ซัปโปโรเองก็ยังไม่อัปเดตความคืบหน้าแบบเป็นทางการมาเลยหรือว่าจะปล่อยยืมก่อนเอออันนี้ก็ยังมีลุ้นอยู่และที่สำคัญครับอาจจะเก็บไว้ช่วยทีมลุย เจ ทู ก็ได้เพื่อเลื่อนชั้นต่อไปในปีหน้าเลยซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องรอกันอีกทีนึงส่วนอีกคนนึงครับอันนี้ก็เป็นน้องชายของสุภโชคสุพนัทเหมือนตาหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยยกเลิกสัญญากับ โอ เอส ลูเวนในลีกของเบลเยียมมาหมาดๆครับปรากฏว่าแฟนๆของญี่ปุ่นเนี่ยสนใจต้องการตัวเลยครับวอนอยากได้สุพนัทเหมือนตาเลยซึ่งก็มีการสอบถามมาว่าสุพนัทเนี่ยได้ยกเลิกสัญญาแล้วหรือยังโดยมีความสนใจและก็รู้สึกว่าศักยภาพของสุพนัทนั้นดีไม่แพ้สุภโชคเลยครับและแฟนญี่ปุ่นเนี่ยก็หวังว่าสโมสรในเจลีกจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ตัวสุพนัทเหมือนตามมาร่วมทีมไม่ว่าจะอยู่ในเจลีกหรือว่า เจ ทู ก็ตามขอให้มาเถอะสำหรับสุพนัทนะครับตอนนี้สุพนัทเองก็เข้ามาร่วมแคมป์กับทีมชาติไทยแล้วครับยังลงทะเบียนกับไทยลีกไม่ได้นะแต่ว่ายังสามารถลงทะเบียนกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในการแข่งขัน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกได้อยู่เกมกับฟอนตาเล่เนี่ยอาจจะเห็นโลดเล่นในสนามก็เป็นได้ยังไงก็รอชมรอติดตามกันทั้งในทีมชาติไทยและก็ในสโมสรซึ่งแข้งไทยของเราตอนนี้เนื้อกำลังหอมเลยครับหลายสโมสรหลายลีกก็อยากได้ตัวไปร่วมทีมแต่เรื่องที่พีคของคลิปนี้ก็คือเดือดถอนเนี่ยแหละครับถอนไปได้ยังไงถึงแปดครั้งเลยทีเดียวถ้าเกิดถอนไปปั๊บลงอุ่นเครื่องกับสโมสรได้เนี่ยมันจะเป็นแจ็คพอตแตกทันทีนะครับเอายังไงก็รอชมรอตามกันกับทีมชาติไทยของเราและในส่วนของคลิปนี้ครับผมก็มีเพียงเท่า